วันนี้ผมไม่อยากธุรกิจเข้ามาทำโครงการผมจะไม่ได้จัดการ คือว่า ปรับราง คือว่าแต่วันนี้โอเคอารมณ์รวยกันแต่วันนี้เมื่อสิ่งที่เข้ามาอารมณ์รวยสมัยอารมณ์รวยไม่ได้ก็ คือว่านี้ คือว่า ครับก่อนอื่นนะครับต้องขออนุญาตทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่า ถนนหลวงพ่อเกื้อมเนี่ยนะครับเป็น ถนนสาธารณประโยชน์ นะครับซึ่งครั้งแรกเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องถนน ขรุขระนะครับแล้วก็รถไม่สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างสะดวกนะครับเดินทางได้อย่างสะดวก นะครับผมเองได้คุยกับหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารรวมทั้งเพื่อนสมาชิกสภา ได้ผ่านงบประมาณไปประมาณ2ล้านบาทเกือบ3ล้านบาท เพื่อแก้ไขปัญหานะครับถนน นะครับที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับแล้วก็ส่วนนั้นก็คือเราจะมีนักท่องเที่ยว นะครับเข้าไป นะครับ ซื้อของคล้ายๆว่าพวกของที่ระลึก นะครับแล้วก็ชาวบ้านในซอยนาใหญ่เนี่ยได้ใช้สัญจรไปมา แล้วก็ติดกับหน่วยงานราชการก็คือหน่วยงานป้องกันนะครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราเองนะครับได้รับการร้องเรียน จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะครั้งล่าสุดเนี่ย นะครับชาวบ้านเนี่ยนะครับได้โทรศัพท์มาร้องเรียนนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆเจอผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเจอผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ปรึกษาหารือกัน แล้วก็ผมเองก็มอบให้กับหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ให้ทาง รองปลัดสมใจทองสมบัติเนี่ย ให้ดำเนินการนะครับไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับในส่วนของโรงพักฉลองนะครับก็ได้ดำเนินการ นะครับไปแจ้งความนะครับครั้งแรกเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามีปัญหานะครับในเรื่องของปัญหาต่างๆ แล้วก็เราเองนะครับก็ได้คุยกับผู้ประกอบการนะครับที่ขายน้ำมาโดยตลอด นะครับแล้วก็ในเรื่องของมอบให้ผอ.กองช่างเนี่ยให้ดำเนินการ ในเรื่องของแบบในเรื่องของ แก้ปัญหาอย่าให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ต้องยอมรับว่านะครับผมเองเนี่ยให้ความยุติธรรมก็คือ นะครับผมเองบริหารงานโดยใช้หลักนะครับ นิติธรรมและหลักรัฐศาสตร์นะครับ เพราะนั้นก็คืออารมณ์มารวยกับผู้ประกอบการ แต่ปัจจุบันวันนี้เนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็คือเรามีรถน้ำนะครับซึ่งวิ่งกันตลอด 24 ชั่วโมงเลย นะครับทำให้ถนนเส้นนั้นเนี่ยซึ่งนะครับผ่านก็ประมาณไปซึ่ง นะครับทางผู้ประกอบการเนี่ยนะครับทางบริษัทเนี่ยได้มอบ นะครับพื้นที่เนี่ยให้กับทางเทศบาลประมาณ2เดือนกว่าๆเกือบ3เดือน นะเพราะฉะนั้นถนนเส้นนี้เลยมีปัญหาที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนกันมาที่เทศบาล นะครับบ่อยมากๆนะครับเลยเป็นที่มาที่ไปว่าผมได้ลงพื้นที่ เพื่อได้ตกลงมีการพูดคุยนะครับกับเจ้าของประกอบการและก็ รถน้ำนะครับเพราะว่าเขาเองนะครับก็ต้องดำเนินการแก้ไขนะครับให้มันเรียบร้อยนะครับอย่าให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนครับ
ครับแล้วงบประมาณที่ทำถนนในเส้นนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยใช้เวลาในกี่เดือนที่ทำไปแล้วครับถึงเกิดเหตุการณ์นี้
จริงๆแล้วถนนเส้นนี้เนี่ยชาวบ้านรองงบประมาณมาค่อนข้างจะนานนะครับเราเองที่ผ่านมาเนี่ยงบปี58นะครับเราได้ผ่านงบประมาณ นะครับถนนเส้นนี้ไปประมาณเกือบ3ล้านบาทนะครับซึ่งนะครับเราก็ได้ส่งมอบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถนนเส้นนี้เนี่ยนะครับงบปี58เนี่ยนะครับหลังจากที่เราได้ส่งมอบงานเนี่ย มันก็เกิดปัญหาที่ถนนมันชำรุดนะครับใช้เวลาประมาณสักไม่น่าเกินเดือนกว่าๆถนนเส้นนี้ก็ชำรุดนะครับซึ่งเราทำตามมาตรฐานนะครับแต่ปัญหาก็คือรถที่มาบรรทุกน้ำเนี่ยนะครับมันเกินขนาดมันน้ำหนักเกิน แล้วก็เขาค่อนข้างจะนะครับวิ่ง24ชั่วโมงเลยวันหนึ่งเนี่ยผมเฉลี่ยแล้วนะครับวันหนึ่งเนี่ยนะครับทั้งหมดที่เขามาน้ำบริเวณขุมน้ำที่มีปัญหาเนี่ยนะครับผมว่าอย่างน้อย500เที่ยวต่อ1วัน24ชั่วโมง นะครับถือว่าเยอะมากแล้วก็ถนนหลวงพ่อเช่มเนี่ย เราเองได้รับงบประมาณนะครับจากจังหวัดมานะครับแล้วก็งบของเทศบาลด้วยตอนนี้ถนนก็มีเป็นขึ้นลูกระนาดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเช้าเนี่ยที่ลงพื้นที่เนี่ยคือต้องการแก้ปัญหาความเดือดร้อนจริงๆครับ
ครับแล้วก็เบื้องต้นที่เมื่อเช้านี้ได้คุยกับผู้ประกอบการที่ถูกร้องเรียนดังกล่าวเนี่ยนะครับท่านนายกได้ดำเนินการไปอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องผู้ประกอบการเหล่านี้ครับ
ผมเองก็ให้ทางฝ่ายนิติกร นะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่รวมทั้งคณะสื่อมวลชน นะครับได้มาเห็นข้อเท็จจริง นะครับแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลคณะผู้บริหารแล้วก็รวมทั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ด้วย นะครับก็เชิญนะครับเจ้าของ ขุมน้ำนั้นนะครับที่มันมีปัญหา นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันแล้วก็มอบให้กับทางผอ.กองช่างเนี่ย นะครับได้ไปออกแบบในเรื่องของถนนนะครับที่จะให้มันถาวร นะครับเพราะวันนี้เนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องรีบดำเนินการทำ นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่สัญจรใช้ เส้นถนนหลวงพ่อเกื้อมเส้นนั้นให้เร็วที่สุดครับ
ครับ จากการซ่อมแซมผิวถนนจราจรในครั้งนี้นะครับไม่ทราบว่าทางเทศบาลเนี่ยเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดหรือว่าผู้ประกอบการดังกล่าวเป็นผู้จ่ายครับ
ครับอันนี้ต้องขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าทางเทศบาลเนี่ยไม่ได้ออกตังค์เป็นค่าใช้จ่ายแต่ว่าทางเทศบาลเนี่ย เรามีบุคลากรนะครับก็คือทางส่วนของกองช่างเนี่ย เพื่อต้องการออกแบบเนี่ยให้กับผู้ประกอบการเนี่ยนะครับเอาแบบของเทศบาลเนี่ยก็ต้องมีข้อตกลงกัน นะครับว่าคุณต้องทำตามแบบนี้นะ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าเทศบาลไม่ได้เป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย ผู้ประกอบการออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับในเรื่องของการทำ นะครับถนนคสลนะครับเพื่อต้องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนครับ
ระยะเวลาที่ท่านนายกมอบให้กับผู้ประกอบการแก้ไขในครั้งนี้ใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับในการแล้วเสร็จ
วันนี้เนี่ยผมให้ ทางผู้ประกอบการเนี่ยหยุดดำเนินการในเรื่องของการวิ่งรถ นะครับแล้วก็ให้รีบดำเนินการในเรื่องของการที่จะทำถนนคสล ให้เรียบร้อยคิดว่าน่าจะถ้าเขา นะครับมีความจริงใจที่จะทำ นะครับคิดว่า น่าจะไม่เกิน 2-3 วัน นะครับคงจะทำเสร็จเรียบร้อย นะครับซึ่งใช้งบประมาณเนี่ยโดยคร่าวๆเนี่ยประมาณ 300,000 บาทเอง นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่นั้นๆนะครับ
ครับ แล้วหลังจากถ้าเกิดว่าซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่ทราบว่าท่านนายกมีมาตรการยังไงที่จะดูแลต่อไปครับ
ก็หลังจากที่ซ่อมแซมเรียบร้อยเลยเนี่ยผมก็จะเชิญผู้ประกอบการ นะครับหนึ่งผู้ประกอบการรถบรรทุกน้ำสองผู้ประกอบการที่ขายน้ำ นะครับมาตกลงมีการพูดคุยกัน แล้วก็ผมก็สั่งให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับเข้า ดูแลในเรื่องของ นะครับพรบในเรื่องของสาธารณสุขนะครับโดยเทศกิจเนี่ยจะเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิด นะครับเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความเดือดร้อนนะเพราะวันนี้นี่ รถน้ำนะครับวันนี้ผมเองนะครับ ไม่มีอะไรกับผู้ประกอบการวันนี้ผมอยากให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ สามารถจะเอาน้ำเนี่ยนะครับไปจ่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยมันเดือดร้อนจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยเราเองเข้าไปพูดคุยเข้าไปตักเตือนให้เจ้าหน้าที่นะครับให้ไปพูดคุยว่าคุณมีมาตรการอะไรแต่ก็ไม่ได้รับการยอมรับ นะครับแต่วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อตกลงที่ 100% นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยรถน้ำเนี่ยนะครับจอดบนท้องถนนเลย นะครับไม่ได้ให้ความเกรงใจกับประชาชนที่ใช้รถบนท้องถนน เพราะหลังจากนี้เนี่ยหลังจากผู้ประกอบการเนี่ยทำถนนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะเชิญมาที่เทศบาลตำบลฉลอง โดยผู้ประกอบการรถน้ำด้วยและก็ผู้ที่ขายน้ำด้วย มาทำข้อตกลงกัน ว่าวันนี้เนี่ยคุณต้องมีลิมิตนะ วันนี้น้ำที่คุณทุกไปเนี่ยถ้าคุณแบกเกินน้ำหนักผมก็จัดการคุณนะครับวันนี้เราต้องมีข้อตกลงกันสังคมมันจึงจะอยู่ได้นะครับในส่วนนี้ครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีนะครับเทศบาลตำบลฉลองมากๆนะครับที่มาช่วยแก้ไขปัญหานะครับพื้นที่ต่างๆให้กับประชาชนนะครับต้องขอขอบคุณ
วันนี้ท่านเลย ทำให้ข่าวว่า นะ วันนี้ทำเรียนดีเลยนะทุกคนมานี่มาออกแบบให้ตู้ วันนี้ให้ช้างออกแบบคุณออกแบบเองนี่ นะออกแบบตรงไหน นะเอาขอดกีดเลยจะไม่ธรรมดานะต้องน้ำ อย่าให้มันทั้งหมดนี้ให้ไล่ก่อนเพื่อได้น้ำอยู่เนี้ยให้ไล่ลงลงลงเลยนี้ ผ่านรถพาเป็นว่ามาตรงนี้
ทำได้ท่า รู้20 ปี 9 ปี ทำได้ท่า
ก็เป็นข้อตกลงไงในวันนี้ นะวันนี้เอาเรียบร้อยเลย นะวันนี้ติดตั้งเลย สองโดนเหมือนกันสองโดนก็ใช้ มันต้องเทขอสอรอ นะดำเนินการตามกฎหมายตามระเบียบเลย น้ำหนักของเท ต้องให้เอาถังนี้เลย นะเอาถังขว้าเลยทุกคันเอาถังขว้าไป นะวันนี้มันรับนักหมาไม่ได้ นี่เราออกแบบมันตามมาท่านตามแบบก็รู้แล้วนะแต่วันนี้เนี่ยมันทุกวันมันหมา นะวันนี้นนลงบนแฉมตั้งแต่ผักปีนึงเลยเป็นเดือนมาแล้ว นะอันนี้คือสักกี่วันก็ต้องแก้ไขแล้ว โจมฝะเบาะด้วย นะแล้วก็ซ่องน้ำทีเลียวลัดตอนสองนั้น วันนี้ถ้าว่าผมจับได้ไหมผมจับได้แต่วันนี้ผมมาร่วมรวยกันนะ
ทำไมตกตรงนี้มันจะไม่มี
นะไปถึงโบราณรถเบรกอะรถเบรกน้ำมันกระชอก นะ ผมฝากด้วย นะไอ้นี่ก็ไม่มีปัญหานะกลับมา
นั่นในบ่อตานี่เงี้ย
ไปกันมากับพรยังไหม กับพรยังไหม นี่แล้วกับพร กับพรอย่าไปลุกด้วย